ครูโลกู้เฟสสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ Facebook นะครับ ก็เคสนี้นะครับมาด้วยอาการนะครับ Facebook โดนแฮ็กอีกแล้วนะครับ ไม่สามารถเข้าเฟซได้นะครับ จากที่ดูนะครับเฟซโดนเปลี่ยนเมลเปลี่ยนรหัสผ่านไปแล้วนะครับ ก็ไม่สามารถเข้าเฟซได้นะครับ จากที่ดูนะครับ มีการรีรหัสผ่านไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่สามารถเข้า Facebook ได้นะครับ ทีนี้น้องเขาก็เผยออกมาว่าอาตอนนี้ยังเข้าเฟซได้อยู่นะนะครับ แต่ว่าอีเมล และก็รหัสผ่านโดนเปลี่ยนไปนะครับนะอีเมลที่เชื่อมก็เป็นเมลของคนแฮ็กไปแล้วนะครับนี่ยังเข้าได้อยู่นะครับ ผมก็เลยได้ทำการเข้าไปกู้ให้นะครับ เพื่อที่จะ เข้าไปรีรหัสผ่าน แล้วก็เข้าไปลบอีเมลอของคนแฮ็กทิ้งนะครับ เพื่อป้องกันการโดนแฮ็กนั่นเอง นะครับ เคสนี้ก็ถือว่ากู้ไม่ยาก นะครับนะ ก็สามารถที่จะ เข้า Facebook ได้นะครับเนี่ยก็สามารถเข้า Facebook ได้แล้วนะครับ นี่คือ Facebook ของน้องเขานะครับ น้องเขาก็ดีใจมากเลยนะครับนะ หลังจากที่โดนแฮ็ก Facebook ไป คนที่แฮ็กก็เอาข้อมูลน้องเขานะครับ ไปเรี่ยไร ขอเงินจากคนอื่นนะครับนะไปยืมตังค์คนอื่นนะครับ ซึ่งสร้างความเสียหายแก่น้องเขามากเลยนะครับ ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้นะ ก็สามารถทักหาผมได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ